การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ ย่อมาจาก Personal Data Protection Act บทบัญญัติที่ให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลธรรมดา ให้สิทธิในการแก้ไข เข้าถึง หรือแจ้งลบข้อมูลที่ให้ไว้กับองค์กร กำหนดบทบาทหน้าที่และบทลงโทษหากองค์กรไม่ปฏิบัติตาม พรบนี้ดียังไง ข้อมูลของคุณจะไม่ถูกซื้อขายเหมือนผักปลา ถ้าใครสักคนที่มีสิทธิ์ได้เงินจากข้อมูลของคุณต้องเป็นตัวคุณเอง สายโทรศัพท์ปริศนาที่โทรมาขายของวุ่นวายเหล่านั้นจะหายไปจากชีวิตคุณ หรืออย่างน้อยก็มีสิทธิ์จัดการกลุ่มคนที่โทรมาสร้างความรำคาญให้คุณได้ การละเมิดข้อมูลส่วนตัวนั้นมีบทลงโทษจริงจัง แค่แอบถ่ายรูปคุณเอาไปโพสต์โดยไม่ยินยอมก็สามารถเอาผิดได้แล้ว เพียงแค่การเก็บข้อมูลของเราไว้โดยไม่ขอคำยินยอมก็ถือว่าผิด เพราะว่า การเก็บข้อมูล ใช้ข้อมูล เปิดเผยข้อมูล ต้องได้รับความยินยอมจากคุณที่เป็นเจ้าของข้อมูลเสมอ ผู้เก็บจะต้องแจ้งสิทธิ์ รายละเอียด และวัตถุประสงค์ของการเก็บข้อมูล ให้เจ้าของข้อมูลทราบเสมอ ต้องเก็บข้อมูลจากเจ้าของข้อมูลเท่านั้น ห้ามเก็บจากแหล่งอื่น หากผู้เก็บพบว่ามีการรั่วของข้อมูล จะต้องแจ้งเจ้าของข้อมูลให้ทราบภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คุ้มครองข้อมูลของเรา คนไทยทุกคนไม่ว่าผู้เก็บจะอยู่ที่ใดในโลกก็ตาม ผู้เก็บคือองค์กรทุกขนาด แม้แต่องค์กรการกุศลก็ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับเช่นเดียวกัน ก่อนจะให้ข้อมูลใครไป เช็กให้ดี ๆ ตามเช็กลิสต์นี้ ข้อมูลใดบ้างที่จะจัดเก็บ วัตถุประสงค์ของการเก็บข้อมูล ระยะเวลาของการเก็บข้อมูล ชื่อและเบอร์ของบริษัทหรือบุคคลที่รับผิดชอบต่อการเก็บข้อมูล บทลงโทษของ พี ดี พี เอ โทษทางอาญา จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี และหรือปรับสูงสุด หนึ่งล้านบาท โทษทางแพ่งและมีโทษทางปกครอง การกระทำความผิดที่ต้องระวางโทษอาญา หนึ่ง ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล สอง ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลนอกวัตถุประสงค์ สาม ส่งข้อมูลส่วนบุคคลที่เซนซิทีฟไปต่างประเทศเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่มีคนได้ สี่ ล่วงรู้ข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่น เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ นำไปเผยแพร่แก่ผู้อื่น วิเคราะห์ ทุกวันนี้ระบบดิจิทัลหรือระบบเครือข่ายออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว มีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสาร โดยแต่ละช่องทางที่เราใช้งานก็จะมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเราก่อนใช้งานเสมอ เช่นชื่อสกุล เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อมูลที่เราให้ไปนั้นจะนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์นั้นจริงๆ และไม่นำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้เพื่อผลประโยชน์อื่นใดที่นอกเหนือความยินยอมของเรา ดังนั้นจึงมีพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมาเพื่อที่จะบังคับใช้ในการคุ้มครอง และให้สิทธิที่เราควรมีต่อข้อมูลส่วนบุคคลของเราเอง รวมไปถึงการสร้างมาตรฐานของบุคคลหรือนิติบุคคล ในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล รวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ใช้ข้อมูลส่วนบุคคล หรือเพื่อการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลก็ตาม หากผู้ใดหรือองค์กรใดไม่ไม่ปฏิบัติตามย่อมมีบทลงโทษตามกฎหมายตามมา ซึ่งบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามนั้น มีทั้งมีทั้งโทษทางแพ่ง โทษทางอาญา และโทษทางปกครอง